สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมสวนนะคะ วันนี้จะไปเก็บมะนาวยูเรกาค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่มะนาวเลมอนยูเรกานะคะ เป็นมะนาวแป้นพิจิตรค่ะกำลังดก บอกให้พ่อบ้านริดใบอยู่ค่ะ เพราะว่าจะได้ออกดอกกินต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บเลมอนยูเรกามาทำยำนะคะ อ้าวผ่านมาก็เจอแตงโมลูกหนึ่งค่ะ แก่แล้วนะคะเนี่ย ดูตรงขั้วเนี่ยดำละ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเก็บ อีกลูกก็คงจะเน่าฝนตายแล้วค่ะ ลูกเล็กด้วยนะคะเนี่ย พันกระชายนะคะ เนี่ยค่ะ มาเจอต้นเลมอนยูเรกาละ เพิ่งปลูกช่วงหน้าแล้งค่ะ ปลูกประมาณช่วงเมษาได้ไม่กี่เดือนนะคะเนี่ย ก็กำลังติดลูกใหม่นะคะ เริ่มมีดอกก็มีค่ะ เห็นไหมคะ ติดหลายลูกเลยรอบนี้ ตอนที่ซื้อมาติดอยู่ลูกเดียวค่ะนั่นเลยค่ะ สีเหลืองๆเห็นไหมคะ จะมาเก็บลูกนี้ไปทำยำนะคะ นะ สวยไหมเอ่ย ต้นก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะ <laughs> ปลอบใจตัวเองค่ะ จริงๆแล้วต้นมันขี้เหร่ จะนับดูว่าติดกี่ผลนะคะ ตั้งแต่ซื้อมาช่วงเมษา เดือนนี้ก็เข้าเดือนกรกฎา หนึ่งลูกสีเหลืองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูกค่ะ ติดทั้งหมด7ลูกนะคะ แล้วกำลังออกดอก ตรงช่อแดงๆตรงนี้อีกค่ะ ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ จะได้ติดลูกเยอะๆ ลูกนี้กำลังเหลืองได้ที่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกหนึ่งก็เกือบเท่ากำปั้นนะคะเนี่ย ดูจากฝ่ามือก็ได้ค่ะ เอ้าร่วงแล้ว แสดงว่าสุกเต็มที่แล้วค่ะ อุตส่าห์เตรียมกรรไกรมาตัดไม่ได้ตัดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ได้อุ้งมือหนึ่งนะคะ ก็กำปั้นเด็กอะค่ะ เลมอนยูเรกานะคะ กะว่าปลูกไว้กินค่ะ ตอนแก่เนาะ เวลา เราขับถ่ายไม่ดีอย่างเงี้ย เอาไว้ดองน้ำผึ้งกินค่ะ หอมดีมากเลยค่ะ ก็จะใส่ กระคุไว้ก่อนนะคะ อีสานเรียกกระคุค่ะ ถังน้ำนะคะ พลาสติก แล้วเราก็จะไปเก็บแตงโมต่อนะคะ แตงโมลูกนี้ลูกไม่ใหญ่ค่ะ ลูกเล็กนะคะ เป็นแตงโมที่เรา โยนเมล็ดทิ้งไว้ดูว่ามันจะขึ้นไหม สรุปแล้วมันก็ขึ้นให้กินค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะสกปรกหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตก น้ำ ขี้ดินนะคะกระเด็นใส่ แล้วก็จะเอาเดี๋ยวจับแยกจาก เลม่อนยูเรกาดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เรากินทั้งเปลือกนะคะ จับใส่ เดี๋ยวเอา ใส่นี้ไว้ก็ได้ เนาะ จะได้เก็บง่าย ส่วนเลม่อนยูเรกาก็อยู่ในมือเหลืองๆข้างล่างนะคะ ส่วนแตงโมลูกนี้ก็คงจะ เน่าแล้วนะคะ คงไม่โตแล้วล่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาลองไปกินดู น้ำหนักก็ได้ประมาณ เกือบ1 กิโลนะคะ ถ้าซื้อก็คงลูกละ20 บาท ไม่เกินนี้ค่ะ 15-20 บาท เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ วางไว้ก่อนแล้วกัน ขอเดินไปเก็บฝรั่งอีกลูกนึง หน้าบ้าน เห็นพ่อบ้านบอกว่า มีฝรั่งสุกอยู่ลูกนะคะ กำลังขุดลอกคลองน้ำระบาย เวลาฝนตกอะค่ะ ให้ออกด้านข้างตรงกำแพง ดูนะพ่อบ้านนี้เหมือนโจรเหมือนกันนะ ดูอย่างนี้ ไปเก็บฝรั่งดีกว่าค่ะ ปล่อยเขาทำไป เดี๋ยวฝนจะตกละ ฟ้าครึ้มมาแล้วค่ะ นะคะ เดินต่อไปแล้วกันเนาะ ตรงนี้สวนหอมนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบบ้าน มาเห็นกุหลาบ ตัวนี้กำลังสวยเลยค่ะ กุหลาบสีชมพู จำชื่อพันธุ์ไม่ได้แล้วค่ะ เริ่มเลอะเลือนละอีฉันปลูกเยอะเกิน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเริ่มโรยแล้ว เห็นไหมคะ เหมือนกุหลาบพลาสติกเลย เดี๋ยวไปเก็บฝรั่งต่อดีกว่าค่ะ เนี่ยนะคะ กุหลาบที่ปลูกไว้ เจอปุ๋ยปลอม เดสโมเล่ไปหลายต้นเหมือนกันค่ะ เราไม่ทราบว่าเป็นปุ๋ยปลอมนะคะ เวลาจับมาเนี่ยมันจะสีของปุ๋ยเนี่ยจะเลอะมือค่ะ ก็บ่งบอกแล้วว่าเป็นปุ๋ยปลอมนะคะ ให้ระวังไว้แล้วกันเนี่ยค่ะ ฝรั่งที่ห่อไว้ ลูกไม่โตค่ะ หน้าฝนจะ เขาเรียกอะไรนะ จะวายแล้ว เริ่มรอล็อตใหม่ ที่กำลังออกดอกนะคะ เก็บกินไปเยอะแล้วค่ะ แล้วก็ตัดไปเลยนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะคะขออนุญาตตัดเลย นะคะ ตัดมาทั้งถุง ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เริ่มวายแล้วค่ะ